กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ บ่ว่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะน้องนัดก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกันคือเก่า พบพ่อกับแม่ใหญ่จื้นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆเนาะกำลังหาอยู่หากินอยู่ตามทงตามถ่าพี่น้องเอ้ย ได้หยังก็เอาเนาะ ได้หยังเอาเบิดพี่น้อง แต่ในใจก็ว่าพากันมาหั่น หาควายจุดจี่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาหางัดกัน อยู่ตามขี้งัวขี้ควายแหละพี่น้องอาหาร อาหารอยู่ตามขี้งัวขี้ควายเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่าจักสิได้บ่ได้แต่ก็เห็นหยังก็เอา เห็นหยังเอาให้เรียบพี่น้องเอ้ย มากับแม่ใหญ่จื่นสองคน เลาะอยู่น้ำถงน้ำป่านี่แหละพี่น้อง ตื่นเช้ามากกับเขาป่าเลาะป่าเลาะถงแล้วเนาะ กับบรรยากาศ สดชื่นบรรยากาศดียามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย ตะเวนกำลังขึ้นตอนนี้ ได้ยังแน่แล้วแม่
สบายดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะบ่ได้ไปหาไกลดอกหาแถวใกล้ๆนี่แหละแถว
ทงนา
หาแถวป่าขี่นี่
<laughs> ยายก็ว่าเลยหัวเลยพี่น้องเอ้ยกะแมนความยายอยู่เด้นี่ทงหน้านี่ก็แค่บ้านลงมานี่พี่น้องที่มีภาคทงหน้าลงมาเห็นว่าก็ไกลเติบได้ยาย ไปว่าสิมาขี่อยู่พี่นะบ่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเนาะถ้าเฮาเว้าอัน บ่ดีเนาะหรือว่า เว้า บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ มากับเฒ่าแม่เลยพี่น้องเอ้ย
แม่เราอยากว่า
หาอยู่หากิน เฒ่าแม่ส่วนเว้าแล้วก็เลยเลย โอ้ยคือบ่มีเลยเนาะแม่ งัวควายก็ล่วงลาย
มาเบิ่งกระเป๋าน้อยไผมาถิ่มไว้นี่ นี่นะ
ไม่ใช่
นี่นี่
กระเป๋าหน่อยมักทุนครับบ่จัก
อุ้ย
มีหยังในกระเป๋า
เอ้ย ข้าวแห้ง
โอ้ข้าวแห้งไว้เกลือไก่
เฮ็ดหนองงอก
<laughs> ฝนตกห่ำ ไปเบิ่งไปส้มน้องกันพี่น้องว่าสิได้อีบ่
โอ้ยจักสิได้สิสั่งเด้ ท่านบ่ไปโคกไปป่าแล้วบ่มีแล้วมาหาแถวนี้นะ
งัวควายก็ลายได้สงสัยกินแล้วบ่ขี้ เบิ่งคักแล้ว
โอ้ย
กินแล้วบ่เหี่ยวเลย
พักเที่ยวอยู่ใกล้ๆก็บ่เก็บไปเล่นมาเก็บไกลๆสันบ่ โอ้
สนีป่ามาเก็บผักติ๋วพี่น้อง
ย จะแม่นซ่า เก็บไกลๆมันก็ได้ตัว
<laughs>
รอไปรอมากก็บ่พอพี่น้องเอ้ยจักสิไปหาอยู่ทางใด
ทงหน้าแม่ปะปะ
ทงหน้าซะอีก
ทงหน้าพุ่นเลยแคมตีนบ้านพุ่นเลย เศร้าเมื่อยซะก่อนทำแมว
ยังก็บ่ได้
หากระไดจุดจีจุดเจอ
กล้วยก็บ่มีพี่น้อง
ควายก็บ่มีหาลำบากเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินหยังดอกมื้อนี้ช่วยเลย
เพราะว่าซุซุมื้อนี่เนาะ ควายก็บ่ค่อยมีพี่น้องมีแต่งัวก็จักเพิ่นไปขี่ไปตดอยู่ไสพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มาหากินตามนั่นกล้วยกี่งัวกี่กล้วยพี่น้องมาหาเลยปัดบ่เห็น เลาะมาแต่พูนเลาะมาแต่ทงตัวนั้นเนาะจนมาหอดโน่นตัวนี้ก็ยังบ่มีอยู่ ก็ยังส่วนไปทงอีก บ่ได้กินก็บ่กินนะแม่ใหญ่จื้นว่าสิบ่ไปเลยแม่ใหญ่จื้นว่าสิเมื่อเลยล่ะ ไปนะนัดเอ้ย สิเมื่อ
จืดเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
สิเมื่อบ่ได้กินไก่กะยา โอ้ยเจ้าพอมีแต่หมดแดงไผ่แต่ว่าสิเศร้าเมื่อยคักๆก็มาเศร้าอยู่พี่ เศร้าเมื่อยคักๆซะก่อนจังสิเมื่อ เออข่าวช่วย ข่าวช่วยก็มาบอก
ยายเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย ยายย่างแต่เช้าพุ่นแหละ หากระไดหน่อยเดียว โอ้ย กระสาด คุดเบิ่งจิรอนี่ทำไมเจ้าว่าตัวใหญ่แล้วมันจัง
ใช่
นี่เนี่ย ตัวจิรอ
พุ่นละเลาะตามส่งพุ่นละไป
เราตามทงไปไป นี่นี่ทงหน้าป่านี่ขึ้นมานี่ ตกลงบ่ได้เศร้าเมื่อยพี่น้อง
ก็บ่ได้ ว่าสิบ่เศร้าเมื่อยก็เศร้าเมื่อยนั่นแหล้วมันผู้เลาะตามทงตามถ่ามาผู้ มานั่งเศร้าเมื่อยกับน้องนัดนี่ เออข้าวสวยเอ้ยข้าวสวย นี่ตั้งแต่สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยยังหายังก็บ่ได้ โอ้ยหาอิหยังก็บ่ได้ นั่งสิตาดอกคืนกับพี่น้องเอ้ย
ใกล้ๆพี่น้อง
อันนี้โน นอนว่าบุญของคน วาสนาของคน เกิดมาเป็นแนวนี้ กันว่าคนดอกน้อนี้หากแพงกันไว้สากล พี่น้องเอ้ยอย่าพาวเครียดอย่าพาวสังเห็นกันนั่นคอยนั่นสาแล้วให้คอยทำ เฮากะอยู่ดอแนวนี้ล้วนแต่นอเป็นคนพี่น้องเอ้ย มีชีวิตดอกคือกันให้หากแพงนอกกันไว้ และเบลสิรวยแม่นสีลำยังสีตายคือกันนั่นเด้อเจ้านั่นถูกทาน อันนี้โนแม่นว่าใหญ่เจ้าแลน้อยทั้งเท่ากะเราตาย เกิดเป็นคนนอโลกนี้บ่มีแน่ทั้งชีวิตพี่น้องเอ้ย ไผสิตายดอกคือกัน ให้คิดเอาแน่เด้อท่าน เกิดเป็นคน บ่มียืนดอกยาวมัน วันใดเด้อยังสิตายนั่นคือเก่า บ่ว่าเท่าว่าแกบ่มีวิตดอกโลกนี่สาแล้วแม่นอีดี ขั้นจังสันละบาทนี้หากคอเสมอกัน มีน้ำใจเบิดทุกคน เพื่อแน่เด้อกันซุ่มเจ้า เฮาเอาไปนำบ่มีใดศาสตร์เอ้ยบุญเฮาเด้อพ่อได้แต่ความดีเท่านั้นเด้อ คำเว้านี่นะเว้ามันดีเฮากะทำดีนี่ได้เอาไปได้ตั้งแต่ดี คันว่าแต่นอกนั้นบ่มีแน่สิเอาไปนำ แม่นมีเฮือนดอกมีซานให้หน้าตากา เอาไปนำบ่มีได้ มีแต่ใจนอทางดี สิไปได้นั่นเด้อแม่ อันนี้แล้วแม่ยายจืนเพิ่นบ่ได้เผยแผ่เพิ่นกะลำเจ้าลินลินสาแล้วให้คิดเอา บ่แม่นสิอยากเว้าให้แน่ดอกคนใดพี่น้องเอ้ย ทั้งวันสินดอกวันพ้นให้นะโมตาสาให้คิดเห็นผู้โทแก้ว จังสิยืนดอกยาวมัน ไปนำกัน เจ้าพ้นผ่าน อันนี้เด้อเห็นว่าแม่ยายจืนมาลำเพิ่นบ่เว้าใส่พี่น้องสาแล้วให้คอยพัง เกิดเป็นคนมันลำบากนะนี่ให้ล้วนแต่ให้ทำดีพ่อแม่เอ้ย บ่ให้มีดอก
<laughs> <laughs> ผิดก่อนพี่น้อง <laughs>
อันนี้เนาะบ่ให้มีดอกศักดิ์ศรีให้คอยเกี่ยมดอกเอาไว้ ย้อนว่าบุญบ่มีหน่อยศรัทธาเฮาจังมาพ่อดอกกันตอม อันนี้เนาะแม่นอยู่ไกลเจ้าอยู่ไกลศรัทธาเจ้าแม่นคู่คน อันนี้ทั้ง เอฟ ซี ดอกทุกท่านเพื่อสิผ่านกะลายเดือนพี่น้องเอ๋ย เงินในเหือนจนนั้นบ่มีขอดคอบ่มีใด เพื่อสิได้ดอกมานี่หลายเดือนเด้อจังได้ ผ่าน ขอบใจเด้อเพิ่นผู้เบิ่งเจ้าผู้สม แม่ใหญ่จืนดอกมือนี่ดีใจแล้วว่าอีหลี คันว่ามาฮอดนี่กำลังว่าสิจบก่อน ขอวิงวอนจะสาธา สาธาอย่าว่าเด้อดอกซุ้มเจ้า เห็นว่าลำดอกลินลินก็มีสินอยู่ดอกเด้อสาธาเอ้ยกามาลำดอกมือนี่หาขุดนั่นกะว่าจริง คันว่าลำดอกมือนี่กำลังว่าสิจบก่อน อันนี้ขอวิ่งวอนจะสาธา อย่าว่ากันดอกเด้อไทย แม่นอยู่ไกลนออยู่ไกลอยู่เมืองไทยจะเมืองลางอยู่เมืองนอกต่างประเทศเฮานั่นกะว่าคน ตั้งแต่ทุกข์นอยากให้คิดเห็นเก่าข้าวหลังดอกแม่เอ้ย ตั้งแต่อยู่เมืองลาวดอกเมืองไทย แม่เพิ่นหาดอกมาเลี้ยง ให้ผู้ไก่ดอกเมืองบ้านให้มาพังเบิ่งสากอน อันนี้เด้อให้คือเห็นตั้งแต่เก่าพ่อพ่อแม่เพิ่นเลี้ยงสาแล้วก็อยู่ลาว เฮาเป็นสาวดอกลาวพุทธแท้สาวพุทธศาสนาพ่อแม่เอ้ย แม่ละสิไกลกันมา อยู่ต่างเมืองดอกข้างบ้าน ยังเป็นลาวดอกคือกันแท้หักษากัน เด้ออ้ายพี่ ล้วนแต่มีดอกไม้ตีดอกพี่น้องสาแล้วพูดเล่าก่อน ข้าก็ขอจบก่อนนะโทนี้ขอบคุณแน่ขั้นหลายหลาย เอฟ ซี เอ้ย แพ้ผู้มีดอกใจบุญ ใจบุญให้อยู่ดีดอกเด้อไทย ให้จะมีดอกเงินใส่และเงินคำจะมากมี มีกุศลดอกนี้แท้ให้บุญสร้างกลัวแต่หลัง หาถูก
พี่น้อง ไปไปไปเลาะเมื่อพี่น้อง เลาะเมื่อนำกันเนาะท่าแม่ไป
ไป ไปเบิ่งควายอีดอนพุ่น
จบก่อนแล้วเป็นจังไดพี่น้องม่วนบ่
บ่อยากล่ำปานใดแล้วแต่เช้าแต่เที่ยว
ถ้าม่วนแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อถ้าม่วนหรือบ่ม่วนให้คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ให้แม่ใหญ่จื้นลำต่อบ่หรือจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่าม่วนบ่ก็มาส้มมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิรอตอบคอมเมนต์แล้วก็สิอ่านคอมเมนต์สู่แม่ใหญ่จื้นฟังเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้สบายดีป่ะลุงไหมไว้ลูก
สบายดีนะแม่
งามๆลูก
เออ
สบายดีเด้อลุงเด้อป้าลุงมัน สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง อันนี้ถ้าแม่เพิ่นล่ำล่ำม่วนหลายเฮาก็มีของควรให้เพิ่นเนาะมีอ้ายมีของควรให้เพิ่น
สบายดีพี่น้องเอ้ย สาธุ
พันหนึ่งซื้อหมากซื้อผู ให้น้องอันเนยซื้อนม
ขอบคุณเด้อลูกเอ้ย
เอ้ ย
อันนี้เป็นของเฮาเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ใจละลายอ้าย
ยิ้มขึ้นแม่
แม่ก็ ดีใจหลายเด้มีผู้ฝากเงินให้เนาะ
อืม
จับจับลูกจับ
คันเว้าอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็หาเดือนหนึ่งมื้อละเหรียญก็ยังบ่ได้ แม่ก็บ่เคยได้บ่แม่นบ่เว้าบ่มี เคยได้อยู่เงินคำหักแต่บ่มีไผเคยให้นะจะเป็นดีใจหลายเด้พี่น้องเอ้ย
แม่น ให้ก็ให้น้องนาดเนาะเทื่อละพันอยู่ก็ให้อ้ยู่พันหนึ่งส้องพันซื้อบัตรเติมเงินกับ
ให้อยู่ดีมีแห้งเด อลูกเอ ย ให้ห่างให้มีให้ร่ำให้รวยเด้อหาเงินหาคำก็สะดวกสบายเด้อลูกเด้อ
สนีป่า
บ่พบอันหานบ่ให้ผ่านอาหารให้เจ้าหาเงินหาคำก็ให้ขึ้นให้ขึ้นให้ได้แล้ว แล้วให้อยู่ดีมีแห้งอะไรแม่ก็บ่มีความเว้านี่ได้เงินมาแม่ก็สิซื้อหมากซื้อผู้ก็สิแบ่งลงทำบุญแน่ใส่บาตรหยาดน้ำนี่แล้วลูกเอ้ย
ซื้อของเงินใส่บาตรหยาดน้ำ
ซื้อของใส่บาตรหยาดน้ำก็ลงอยู่คู่มือทำบุญน่ะใส่คู่มือบ่ใส่หลายก็ใส่ขนมมือละก้อน ลางเทื่อบ่มีขนมก็ใส่เขาก็จบดอกทำบุญน่ะก็บ่ได้ว่านักหนาดอกลูก ซื้อน้ำหมักไหม้หมักตอกมาถวายเพิ่นยามมื้อแลงบ่ว่าเพิ่นกินข้าวคาบเดียวเนาะ
แม่นเพิ่นปั้นน้ำมะนะให้คู่มือคู่มือลงวัด
คือเห็นอืม ปั่นน่ะปั่นหน้าปะนะน่ะปั่นคู่มือปั่นมาอื้อต้มมาอื้อแล้วก็ปั่นลงไป บ่หลายดอกมือละสามจอก ปั่นลงไปก็ได้
น้องอันเนยเด้เอาไปซื้อนมู
จ้า ถ
น้องอันเนยก็ขอบคุณลุงหลายๆเด้อที่พาเงินมาให้น้องอันเนยก็จะไปซื้อนมแล้วมื้อนี้เนาะ
เด้อ
เนยก็จะได้กินนมแล้วบาด
ซื้อนมกิน
นมแล้ว
อ
ขอบใจอ้ายหื
อ่ะ
ม
ลายๆเด้อผากมาให้น้องอันเนยก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงเด้อ โรคภัยไข้เจ็บก็บ่ให้มีเด้ออ้ายเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮง สาธุอยู่ดีมีแฮง
เด้ออาให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพเข้มแข็งเนาะที่ว่าเมตตา
สา
ยิ้มยิ้ม
ครอบครัวเฮาบ่ว่าเฒ่าแม่น้องอาเนยเนาะ
ยิ้มหวานให้ลุงเบิ่งเด้อ ยิ้มหวานให้ลุงเบิ่งยิ้มยิ้มยิ้ม
อันน้องนายก็ขอขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อขอให้อ้ายได้หมื่นแสนพันแสนพันล้านเนาะอ้ายเนาะขอให้อ้ายเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงแบบว่า อันขอให้พ้นจากโรคหลายๆเนาะขอให้สู้ไปด้วยกันเนาะอ้ายเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออ
ร่ำรวยเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนาะ
จ้าเร็ว ก็ให้รักษาตนษาโต อยู่พี่ก็เฮาก็จักสิผ่านไปสำใดเนาะคันเว้าเรื่อง
แมน ขอบคุณหลายๆ
น้องอันเนยจะไปซื้อนมได้มื้อนี้
โรคภัยก็ได้ อยู่พุ่นก็จักสิผ่านสำใดอยู่พี่ก็จักสิผ่านสำใดลูกเอ้ย
เลย
แม่นขอบคุณหลายๆเด้
มีแต่เบิ่งต้นเบิ่งโตหาแล้วอยู่พี่ก็รักษา
อ
บ่ได้ไปทางใดอยู่พุ่นก็ให้รักษาให้เบิ่งหาแล้ว บ่ให้ไปเที่ยวแบบว่าซุ่มซนหลายหั้นแหละให้เบิ่งตัวเองเด้อลูกเอ้ยรักษาตัวเองเด้อลูกเด้
เป็นห่วงคือ
อ
ขอบคุณเอฟ
กัน
ซี ทุกท่านเนาะที่ให้กำลังใจตลอดมาเนาะแล้วก็
ผ่าน คนน่ะแล้ว
ให้กำลังใจแม่ใหญ่จื้นตลอดไปเด้อพี่น้องเด้
แม่
อสบายดีพี่น้อง
ดีใจหลายน้ำตาใหญ่
เอาพูน
มีผู้มาจะเอฟซี มีเงินจะให้ต่อผู้พังเอ่
น้ำตาไม่น้องอันเนยสิออกพี่น้องมันคอยเนาะแม่น
ย อันนี้เนาะเกิดขึ้นมาบ่เคยเห็นจะพบพ่อคนให้นั่นมีตัง ข้าก็บ่ได้ปีดอกค่าจ้างเพิ่นก็ให้แน่ทั้งน้ำใจพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแม่นนั่นแหละค่ะน้ำใจ
ขอขอบคุณดอกหลายหลายๆแน่เด้อดอกทั้งเจ้า
แม่น้องอันเนยให้เลย
บุตรีตาดอกเอาให้แม่มาดีดอกใจหลายน้ำตาย่อยน้ำตายัง
ทำไมหายล่ะพี่น้อง บ่มีแต่ทำแม่เฮาก็หายคือกันตอนนี้ ทำแม่ดีใจ พากันยกมือยกเงินกันเด้อ ทำแม่
มันก็ต้องถ่ายแคปตอนนี้นำ
ขอบใจหลายๆเด้อ